การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เป็นกระบวนการที่ต้องการทั้งความเข้าใจและการดูแลทางด้านร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยและญาติ นี่คือ 10 วิธีการรับมือและการดูแลแบบประคับประคองสำหรับญาติ 1. เข้าใจสถานการณ์ของโรค ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสภาวะโรคของผู้ป่วย และระยะของโรค เพื่อที่จะสามารถปรับตัวและเตรียมความพร้อมในการดูแลได้อย่างเหมาะสม 2. การสื่อสารอย่างชัดเจนและอ่อนโยน พูดคุยกับผู้ป่วยและคนในครอบครัวอย่างเปิดเผยและอ่อนโยน เกี่ยวกับสถานการณ์และความรู้สึก อย่ากลัวที่จะพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกสราหรือการสูญเสีย 3. การจัดการความเจ็บปวดและอาการ ให้ความสำคัญกับการจัดการความเจ็บปวดและอาการที่เกิดขึ้น เช่น การให้ยาแก้ปวด การบำบัดทางกายภาพ และการดูแลเพื่อความสะดวกสบายของผู้ป่วย สร้างสิ่งแวดล้อมที่สงบและอบอุ่น ให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจที่สุด เช่น การปรับแสงเสียง การจัดสิ่งของที่ผู้ป่วยชอบใกล้ๆตัว ให้การสนับสนุนทางจิตใจแก่ผู้ป่วยและญาติ เช่น การพูดคุย การรับฟัง และการให้คำปลอบโยน หรือการเข้าร่วมกับกลุ่มสนับสนุนจิตใจ ทำความเข้าใจและรับรู้สัญญาณที่บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่ใกล้สิ้นสุด เพื่อเตรียมตัวทางจิตใจและร่างกายให้พร้อมรับมืออย่างสงบ ให้เกียรติความต้องการของผู้ป่วย เคารพและสนับสนุนการตัดสินใจของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับการรักษาหรือการจัดการสิ่งที่อยากทำในช่วงสุดท้ายของชีวิต 8. การดูแลตนเองของผู้ดูแล ญาติและผู้ดูแลควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อไม่ให้เกิดความเหนื่อยล้าหรือหมดกำลังในการดูแลผู้ป่วย 9. ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากรู้สึกว่าการดูแลผู้ป่วยเกินกำลัง อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากแพทย์ พยาบาลหรือทีมงาน การดูแลแบบประคับประคอง เพื่อรับคำแนะนำในการดูแลอย่างเหมาะสม 10. เตรียมการเรื่องทางกฎหมายและการจัดการภายหลัง เตรียมพร้อมในเรื่องการจัดการทางกฎหมาย เช่น พินัยกรรม ความประสงค์เกี่ยวกับพิธีกรรมหลังจากการเสียชีวิต เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นและลดความกังวล การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน แต่หากจัดการด้วยความเข้าใจและเอาใจใส่ จะช่วยให้ช่วงเวลาสุดท้ายของผู้ป่วยเป็นไปอย่างสงบและเป็นธรรมชาติ